นี้นะคะครูก็จะมาสอนการทำป้ายเลื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ อันนี้คือการทำป้ายเคลื่อนไหวโดยการเขียนโค้ด เอช ที เอ็ม แอล อย่างง่ายนะคะ ทีนี้ครูจะแปะวิธีขั้นตอนการเข้าสู่โค้ดนะคะ จะมีรูปภาพอันนี้ที่นักเรียนสามารถ search หาได้นะคะ ก็คือ ดับเบิลยู สาม docs ตัว S นะคะ เราสามารถ search หาใน Google ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะทำการพิมพ์ข้อความนี้ลงไปนะคะ ในแท็บใหม่ เราก็พิมพ์ไปเลยนะคะว่านี่นะคะ พอคลิกไปแล้วก็คลิกเลือกลิงก์แรกได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำว่า learn เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ให้นักเรียนคลิกลงไป หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเลื่อนหาคำว่า marquee นะคะหรือจะออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าออกเสียงว่า marquee ก็ง่ายดีนะคะ จะอยู่ในหมวดของตัว M นะคะ M A R Q U E E นะคะ marquee ทีนี้หลังจากนั้นก็คลิกลงไป มันจะมีตัวอย่างของโค้ดนะคะ ที่จะให้นักเรียนทดสอบการเขียนนะคะ อาจจะหน้าตาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นให้กด try it yourself นะคะก็คือให้นักเรียนลองฝึกเขียนโค้ดโปรแกรมอย่างง่าย อันนี้เป็นโค้ดสำเร็จรูปนะคะที่มีอยู่แล้วเนาะ นักเรียนสามารถนำโค้ดตรงนี้ไปแก้ไขได้เลย เราจะเห็นได้ว่าในบรรทัดที่ สิบห้า นะคะ มันจะขึ้นว่า scrolling text นะคะ เราสามารถเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นข้อความที่เราต้องการได้ ซึ่งครูจะเปลี่ยนเป็นยินดีต้อนรับนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนักเรียนดูดีๆนะคะ อย่าพยายามลบอะไรให้หมดนะ ให้ดูทีละบรรทัดทีละคำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะรันโค้ดไม่ได้นะคะอ่าครูจะพิมพ์ข้อความลงไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของฉัน โรงเรียนบอกกูวิทยานะคะ หลังจากนั้นถ้านักเรียนคิดว่าโอเคแล้วให้ลองกด submit นะคะ มันจะขึ้นจอแสดงผลอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ข้อความที่เราต้องการ ทีนี้บรรทัดที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ โดยบรรทัดที่ สิบ เนี่ยจะเป็น Font Family เราสามารถเลือกฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ มาใส่ในโปรแกรมตัวนี้ได้ โดยฟอนต์ที่ครูหามานะคะ จะเป็นฟอนต์ที่ชื่อว่า Cloud นะคะ จริงๆแล้วนักเรียนสามารถหาฟอนต์ที่นักเรียนต้องการนะคะ ภายในเครื่องของนักเรียนได้นะคะ ผ่านโปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรมอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ในเครื่อง เพื่อให้เรา ได้รู้ว่าโอเค ฟอนต์ตัวไหนที่จะใช้ได้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูในเรื่องของสีนะคะ รหัสสีนะคะ เราจะพิมพ์เข้าไปใน Google อย่างนี้เลยว่ารหัสสี มันจะมีโค้ดที่เป็นตัว sharp นะคะ เป็นรหัสสีต่างๆ เราไม่ต้องคิดเองนะคะ เราให้ Google ในการช่วยคิด ถ้าเราต้องการสีไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะ Copy รหัสสีนั้นเข้าไปใส่ในงานของเราได้เลยค่ะอ่าอย่างอันนี้ครูเอาเป็นสีชมพูเข้ามานะคะ ครูก็จะ Copy โค้ดของสีลิงก์อันนี้เข้ามาในตัวโปรแกรมของ ดับเบิลยู สาม Doc ได้เลย ทีนี้นะคะ ถ้าเรายังรู้สึกว่าไม่พอใจอยากจะให้มีสีพื้นหลังนะคะของตัววิ่งตัวอักษรข้างหลังเราสามารถใส่คำว่า บี จี หรือ background ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถใส่แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่รหัสสีที่เราต้องการจะใส่ อันนี้ครูใส่เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ก็วางลงไป กด submit มันก็จะขึ้นเป็นกล่องข้อความของ background ให้นะคะ อันนี้ไม่บังคับนะคะ นักเรียนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้นักเรียนทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวแบบนี้ให้ได้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เราจะกลับเข้าไปที่ตัวหน้า Google Sites ของเรานะคะ เราจะเลือกฝังนะคะ จะมีฝังสองอย่างก็คือฝังโดยใช้ ยู อาร์ แอล กับฝังโดยใช้โค้ดนะคะ ซึ่งในที่นี้ครูจะฝังโดยใช้โค้ดนะคะ เราก็จะทำการ Copy โค้ดทั้งหมดนะคะ ไปใส่ใน Google Sites ของเรา หลังจากนั้นกดถัดไปแล้วก็กดแทรกได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเอาโค้ดป้ายไฟหรือว่าป้ายเคลื่อนไหวของเราเข้ามาใส่ใน Google Sites ของเราได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ